อย่าเพิ่งเริ่มเตรียมจัดงานแต่งงานที่บ้านถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะกำลังจะเตรียมจัดงานแต่งงานไม่ว่าจะเป็นที่บ้านในร้านอาหาร หรือว่าที่โรงแรมโดยจำกัดจำนวนแขกตามที่ทางราชการเขาได้ประกาศออกมานะคะอยากจะแนะนำให้รู้จักกับคีย์หลัก4ข้อของการจัดงานแต่งงานในช่วงนี้ให้ทุกคนนำไปใช้ในการจัดเตรียมงานของตัวเองนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือการเชิญแขกมาให้ได้น้อยมากที่สุดโดยคัดเฉพาะคนที่จำเป็นสำหรับพิธีการในวันสำคัญของเราจริงๆ ส่วนข้อที่2ค่ะก็คือการเลือกจัดลำดับพิธีเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะปรับลดลำดับพิธีที่เสี่ยงต่อการสัมผัสสูงออกไปก่อนนะคะข้อ 3 คือการรักษาระยะห่างและมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างพร้อมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์นะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดเช่นเจลแอลกอฮอล์สบู่ล้างมือมีไว้บริการอย่างเพียงพอ และข้อ 4 ก็คือการตัดการรับประทานอาหารร่วมกันออกไปก่อนในตอนนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโครงสร้างภาพรวมนะคะขององค์ประกอบการจัดเตรียมงานแต่งงานที่บ้านมีอะไรกันบ้าง ทั้งหมดมีด้วยกัน 4 อย่างค่ะ มีหลายคนเลยค่ะที่พอรู้แล้วว่าตัวเองจะแต่งงานในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือไปดูชุดไปหาตากล้องไปหาสถานที่คือหาทุกอย่างแต่ว่าลืมข้อสำคัญข้อนี้ไป อันนั้นนะคะก็คือลำดับพิธีนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นอย่างแรกที่เบลแนะนำให้เตรียมเลยก็คือลำดับพิธี เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สโคปของงานเรานะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ชุดที่ใส่ควรจะเป็นแบบไหนนะคะ ภาพควรออกมาเป็นแบบไหนสถานที่ควรเป็นยังไงนะคะ ควรจะเริ่มจากจุดนี้แล้วคุณจะเตรียมงานอย่างอื่นต่อได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ โดยในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะลดลำดับพิธีที่เสี่ยงต่อการใกล้ชิดกันมากๆไปก่อน หรือว่าจะทำให้มีการรวมคนกันเยอะมากไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเบลยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ในช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยเราสามารถจัดลำดับพิธีได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีสงฆ์นะคะ แห่ขันหมากกั้นประตูนะคะ พิธีรับไหว้พิธียกน้ำชา หรือว่าการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เราจะเห็นว่าพิธีต่างๆ เหล่านี้เป็นการที่คนจำนวนมากมารวมกันนะคะแล้วก็จะใช้ระยะเวลานานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันค่ะก็จะมีการปรับลดตรงนี้ลงไปนะคะ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ อย่างเช่นพิธีสงฆ์เนี่ยคู่บ่าวสาวหลายคู่ก็เลือกที่จะทำบุญออนไลน์แทน หรือว่าเป็นการไปบริจาคช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแทนก็ได้นะคะ หรือบางคนค่ะถ้าต้องการมีพิธีทางศาสนาจริงๆเนี่ยก็อาจจะไปทำบุญตักบาตรกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ในวัดที่ทางวัดเนี่ยเขาอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปทำบุญได้ ต่อมานะคะ พิธีการแห่ขันหมากกั้นประตู เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าพิธีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหสนุกสนานมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะมันเสี่ยงต่อการใกล้ชิดกันมากๆเลยนะคะ และยิ่งตอนที่เราสนุกสนานกันเนี่ยอาจจะลืมตัวนะคะ ลืมระมัดระวังตัวกันได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ และในส่วนของพิธีการนะคะ เช่น การรับไหว้ การยกน้ำชา หรือว่าการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ ตรงนี้เนี่ยค่ะเสี่ยงสัมผัสสูงมากๆเลยเพราะว่าจะต้องมีอุปกรณ์ส่วนกลางนะคะที่จะต้องส่งต่อแล้วก็จับกันหลายคนมากเลยถ้าเราทำความสะอาดกันไม่ดีตรงนี้ก็เสี่ยงมากๆเลยล่ะค่ะดังนั้นหลายๆคนนะคะเขาก็ปรับค่ะคืออาจจะมีการแห่ขันหมากแต่ว่าอาจจะไม่มีการเล่นเกมกั้นประตูนะคะเพื่อให้ขบวนเนี่ยถือขันหมากแล้วก็เดินเข้ามาในบริเวณห้องพิธีที่จะจัดงานส่วนพิธีที่เป็นการรับไหว้การยกน้ำชาหรือว่าหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยบางคนก็เลื่อนออกไปก่อนเลยค่ะหรือว่าจัดเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะของฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวในวันที่เราทำการแต่งงานตามฤกษ์ของเราที่ได้รับมาส่วนญาติญาติแขกที่เหลือนะคะก็อาจจะไปทำพิธีนี้อีกครั้งหนึ่งในวันที่เราจัดเลี้ยงก็ได้นะคะคู่บ่าวสาวหลายๆคู่ของเบลในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะก็มีการทำลักษณะนี้กันเยอะเลยนะคะก็คือจัดรับไหว้จัดยกน้ำชาก่อนที่จะเริ่มงานเลี้ยงในช่วงกลางวันหรือว่าในช่วงเย็นคุณก็สามารถแจ้งความประสงค์นี้ให้กับผู้ที่ช่วยดูแลงานแต่งงานของคุณได้เลยนะคะเพื่อให้เขาดูลำดับพิธีดูเวลาให้ว่าขั้นตอนของคุณเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงเวลาไหนเพราะว่าก็จะต้องอ้างอิงกับจำนวนแขกจำนวนพิธีการที่คุณจะมีก่อนจัดงานเลี้ยงด้วยดังนั้นสรุปง่ายๆนะคะสำหรับลำดับพิธีการที่เบลแนะนำให้มีนะคะสำหรับคนที่จัดงานแต่งงานที่บ้านเล็กๆในตอนนี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะอาจจะมีการเจรจาสู่ขอกันนะคะแล้วก็มีการสวมแหวนแล้วก็มีการกราบคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นการขอพรให้ท่านอวยพรในการเริ่มต้นชีวิตคู่และบางคนอาจจะมีพิธีส่งตัวในวันนี้ด้วยนะคะก็คือทำตามฤกษ์ตามวันที่ได้รับมาในช่วงนี้นั่นเองต่อมานะคะโครงสร้างที่2ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบพิธีนั่นเองนะคะก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเบลแนะนำการเตรียมงานการเตรียมลำดับพิธีที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดเพื่อที่จะได้มีความปลอดภัยมีความราบรื่นในการจัดงานแล้วก็ไม่วุ่นวายในการเตรียมงานมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เราปรับลดลงไปหรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ทางนี้เบลก็จะแนะนำว่าเน้นความสบายใจของบ่าวสาวแล้วก็ครอบครัวเป็นหลักได้เลยนะคะถ้ามีความเชื่อในด้านไหนอะไรยังไงคุณก็สามารถหยิบเข้ามาใส่เพิ่มเติมในวันสำคัญของคุณได้เลยค่ะในส่วนของอุปกรณ์ที่เตรียมนะคะอย่างขันหมากปกติเราจะเห็นว่ามีจำนวนมากเลยใช่ไหมคะอาจจะเป็น9คู่มีผลไม้มีขนมมงคลมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่สำหรับการจัดงานในช่วงนี้เนี่ยเบลแนะนำว่าจัดเตรียมเท่าที่จำเป็นก็พอนะคะบางร้านเขาอาจจะมีพานขันหมาก5พานนะคะที่เป็นเฉพาะพานขันหมากเอกพานเงินพานทองแล้วก็พานแหวนนะคะรวมไปถึงพานธูปเทียนแพที่ใช้ในพิธีรับไหว้แต่ถ้าเราไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนั้นเบลก็แนะนำค่ะอาจจะใช้เพียงพานแหวนแล้วก็พานที่วางรองสินสอดเพียงเท่านั้นก็เพียงพอค่ะส่วนในพิธีเปิดสินสอดนะคะคุณอาจจะเตรียมพานใบใหญ่ไว้สักพานหนึ่งนะคะกับผ้าห่อสินสอดพร้อมทั้งข้าวตอกดอกไม้ที่ใช้โปรยอวยพรสินสอดค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อพานขันหมากจากที่ร้านนะคะปกติเขาก็จะมีมาในชุดให้อยู่แล้วเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของพิธีรับไหว้พิธียกน้ำชานะคะอย่างที่บอกว่าเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการสัมผัสสูงค่ะเพราะฉะนั้นเบลก็ แนะนำนะคะจากที่ปกติเนี่ยเราใช้พานธูปเทียนแพในการกราบขอขมาใช่ไหมคะแล้วก็จะต้องจับวนกันไปวนกันมาหลายท่านเลยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้พวงมาลัยกรในการกราบขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ทดแทนกันได้ก่อนค่ะในช่วงนี้หรืออย่างพิธียกน้ำชาก็เช่นกันค่ะบางงานนะคะเขาก็จะใช้ถ้วยชาใบเดียวกันนะคะแล้วก็ให้ผู้ที่รับยกน้ำชาเนี่ยจิบจากนั้นก็นำไปวนล้างแต่ช่วงนี้นะคะเบลก็แนะนำค่ะว่าให้ใช้เป็นถ้วยชาที่เป็นของส่วนตัวเลยของใครของมันนะคะท่านละ1ถ้วยหรือว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเขามีถ้วยชาที่เป็นถ้วยกระดาษจำหน่ายอยู่นะคะก็สวยงามเหมือนกันค่ะลองไปหาข้อมูลดูได้ค่ะและเช่นเดียวกันนะคะอย่างพิธีการรดน้ำสังเนี่ยถ้าเราจะมีพิธีนี้เราก็จัดให้คุณพ่อคุณแม่นะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะเป็นอุปกรณ์ของพิธีรดน้ำสังเลยไม่ว่าจะเป็นตั่งรดน้ำสังนะคะน้ำมนต์สังมงคลแฝดพวงมาลัยคู่บ่าวสาวนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเบลก็แนะนำว่าไม่ให้มีการแออัดไปที่คู่บ่าวสาวเยอะเกินไปเพราะว่าทางคู่บ่าวสาวก็จะเสี่ยงด้วยนะคะแนะนำว่าให้เป็นเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก่อนก็เพียงพอค่ะเมื่อสักครู่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพิธีการแล้วนะคะแต่อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้เลยอย่างที่ย้ำไปในตอนแรกนะคะก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยรักษาความสะอาดแล้วก็ป้องกันความปลอดภัยของทุกคนในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์แล้วก็เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนั่นเองค่ะต่อมาองค์ประกอบที่3นะคะก็คือบุคคลที่จะมาอยู่ในงานของเราอันนี้เนี่ยขอแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยก็คือบุคคลที่อยู่ในครอบครัวและบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาช่วยดูแลงานนะคะสำหรับบุคคลในครอบครัวค่ะในช่วงนี้แน่นอนว่าเราอาจจะไม่สามารถเชิญญาติทุกคนของเรามาในงานได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็เน้นเป็นญาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันจากนั้นนะคะก็ดูจำนวนให้เหมาะสมนะคะกับประกาศของทางราชการออกมาซึ่งตรงนี้ก็พยายามเช็คอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าตอนนี้ในพื้นที่ของเรานะคะสามารถมีแขกมารวมกันได้กี่คนเบลก็แนะนำว่าให้เช็คกับหน่วยงานของรัฐนะคะที่ดูแลในบริเวณที่เราจะจัดงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นอำเภอเป็นเขตเป็นเทศบาลนะคะที่จะให้ข้อมูลตรงนี้กับเราได้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือบุคคลภายนอกนั่นเองอันนี้เนี่ยเบลหมายถึงคนที่จะเข้ามาช่วยดูแลงานไม่ว่าจะเป็นตากล้องช่างแต่งหน้าทำผมพิธีกรนายพิธีคนรันคิวคนที่มาดูแลเรื่องอาหารต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเบลก็แนะนำให้คู่บ่าวสาวนะคะสอบถามกับทางผู้ให้บริการถึงมาตรการความปลอดภัยก่อนอย่างของเบลเนี่ยถ้าสมมติว่าไปดูแลงานให้ลูกค้าที่บ้านไหนที่สถานที่ใดนะคะเบลก็จะมีการตรวจ Antigen Test Kit ให้ก่อนไปทุกงานเพื่อให้มั่นใจว่าเบลไปแบบปลอดเชื้อนะคะแบบปลอดภัยเพราะฉะนั้นค่ะความปลอดภัยตอนนี้สำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะคะลองเช็คให้มั่นใจก่อนเลยก่อนที่จะเชิญใครเข้าไปในบ้านไม่ว่าจะเป็นญาติของเราหรือว่าบุคคลภายนอกก็ตามค่ะเบลเข้าใจเลยค่ะว่าใครที่ได้ฤกษ์มาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเลื่อนงานแต่งงานใช่ไหมคะแต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เราก็สามารถจัดงานแต่งงานของเราได้โดยปรับรูปแบบนะคะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนปลอดภัยและให้ คู่บ่าวสาวรวมถึงครอบครัวเนี่ยสบายใจมากที่สุดในการมีงานแต่งงานในวันสำคัญค่ะ เบลเข้าใจมากๆเลยค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวที่ได้รับฤกษ์วันสำคัญวันดีมาแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากเลื่อนงานแต่งงานหรอกค่ะ แต่ว่าเราสามารถปรับงานของเรานะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ โดยยังคงให้ลำดับพิธีเนี่ยมีความครบถ้วนปลอดภัย ที่สำคัญคู่บ่าวสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แขกที่มาร่วมงานเนี่ยสบายใจได้ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันก่อนค่ะ ใครที่กำลังเตรียมงานอยู่เบลก็อยากจะให้รีบเตรียมตัวให้พร้อมไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่างานแต่งงานโดยเฉพาะในช่วงพิธีเช้าเนี่ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วก็ยังสงสัยนะคะ ไปหาข้อมูลที่ไหนก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อยากให้งานของตัวเองเนี่ยออกมาราบรื่น ครบถ้วน สวยงามปลอดภัย แล้วก็ยังคงเป็นความตัวเองมากที่สุด เบลมีบริการ Wedding at Home จาก Best Friend Wedding Project ค่ะ เป็นบริการที่ช่วยเตรียมงานแต่งงานนะคะ ดูแลตั้งแต่เริ่มเตรียมงานไปจนถึงวันงานเลยค่ะ ซึ่งบริการนี้เนี่ยนะคะ มีราคาเริ่มต้นเพียง 999 บาท หลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็ติดอยู่นิดนึงค่ะว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเหมือนการที่เราเตรียมงานเองอย่างไร มันจะ work หรอนะคะ เราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ไหม เบลก็มีตัวอย่างรีวิวของคู่บ่าวสาวที่เบลเคยดูแลให้มาให้คุณพิจารณากันก่อนนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะให้เบลไปช่วยดูแลงานแต่งงานให้เพื่อที่คุณจะได้มั่นใจว่างานของคุณจะออกมาดี เรียบร้อย ครบถ้วนปลอดภัยสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ ก็ทักไลน์ไปได้เลยค่ะที่ Line @BFFWeddingProject นะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าราคาพิเศษเริ่มต้น 999 บาทเนี่ยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ 10 คู่แรกที่ทักมาเท่านั้นค่ะ เบลเตรียมพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ standby รออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็อยากให้คุณมีงานแต่งงานที่ออกมาครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็สบายใจนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ